อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสมาชิกสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังทางช่อง YouTube อาจารย์หมี พาเฮง Facebook อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในตอนนี้นะครับวันนี้วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี้ก็เอาแนวทางนะครับตำนอยสามรอบตำนอยนะครับผมฮานอยสามรอบมาแบ่งปันให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับนอยพิเศษนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับ ผมก่อนจะไปรับชมแนวทางนะครับของวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม นะครับช่องอาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับและใครที่สนใจจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับไปรับแนวทางนะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะครับผมเนาะนะครับไปรับแนวทางฟรีๆอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับ เนาะใครสนใจก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้นะครับผมปักอยู่ใต้คลิปนะครับ อ่ะผลงานนะครับผลงานของเมื่อวานนะครับผมก็ปังกันอีกแล้วนะครับยินดีด้วยกับสมาชิกที่ติดตามนะครับอ่ะมาดูผลงานของเมื่อวานกันก่อนนะครับตามนี้เลยนะครับนี่คือ แนวทางผลงานของเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้เข้าฮานอย ไหนทุกคนนะครับ นอยพิเศษรอบแรกนั้นเข้าตัวรูดนะครับสามตัวบนมันออกเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับล่างศูนย์เจ็ดเข้าตัวรูดเนาะนะครับ เข้าตัวรูดก็คือเข้าตัวนี้นะครับเข้าหนึ่งนะครับสายรูด นะครับผมแล้วก็ไปเข้า นอย วี ไอ พี นะครับผมนอย วี ไอ พี สามตัวบนออกแปดสามห้านะครับผม สามตัวบนออกแปดสามห้า นะครับแปดสามห้าล่างออกหนึ่งหกนะครับผม ล่างออกหนึ่งหก นะครับผมหนึ่งหกก็เข้าตรงๆนะครับ ใครรูดหนึ่งก็ได้อีกแล้วนะครับผมส่วนตัวเจาะหนึ่งหกเข้าตรงๆนะครับผม เนาะยินดีกับสมาชิกนะครับปังกันอีกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับเน้นนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับผม เน้นไปที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับผมก็เข้านอย วี ไอ พี หนึ่งหก ตรงๆนะครับอ่ะวันนี้สูตรนี้จะเดินต่อไหมสูตรนี้จะยังปังต่อไหม มา มาดูกันสำหรับแนวทาง ตำนอยสามรอบสูตรนี้จะเดินต่ออีกไหมนะครับเดี๋ยวขยายขึ้นมาอีกนะครับ อ่าจะได้เห็นกันนะครับ สูตรนี้จะยังปังอีกไหมสูตรนี้จะยังเดินต่ออีกหรือไม่มาดูกันนะครับผมมาดูกันเลยนะครับ ตัวฟันนะครับงวดนี้ วันนี้สามนอยนะครับฟันศูนย์นะครับผมฟันศูนย์ นะครับผมศูนย์น่าจะมาวันนี้นะครับผมศูนย์น่าจะมาวันนี้ รูดได้เลยนะครับรูดได้เลยครับรูดศูนย์ได้เลยนะครับผม เนาะ รูดศูนย์ได้เลยอ่ะ ตัวรองครับ รองเก้านะครับผม รองเก้านะครับผมสองตัวนี้วิ่งลูดไปเลยนะครับสองตัวนี้สายลูดอย่าลืมนะครับศูนย์กับเก้านะครับผมศูนย์กับเก้าลูดไปเลยนะครับอ่าตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปครับก็คือตัวประกบตัวเจาะนะครับผม ตัวเจาะเนาะจะเจาะตัวไหนมาดูกันนะครับผม เจาะตัวแรกครับ นะครับผมเจาะตัวแรกศูนย์ห้านะครับผม นะครับชอบไหมศูนย์ห้านะครับ อ่ะตัวต่อไปครับ ศูนย์หกนะครับผมศูนย์ห้า ศูนย์หกนะครับผมชอบไหม ใครชอบศูนย์หก ยกมือขึ้นนะครับผมใครชอบศูนย์หกดันเลขศูนย์ดันเลขหกขึ้นมานะครับผมดันเลขเก้าอ่าดันเลขศูนย์ดันเลขเก้าขึ้นมานะครับผมศูนย์หกครับตัวประกบนะครับผมยกมือขึ้นเลยนะครับผมรอกรีดได้เลยครับศูนย์หกวันนี้นะครับผมอ่ะตัวต่อไปครับ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับผม ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับชอบไหมทุกคนศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดก็สวยนะครับผมแล้ว ชอบออกบ่อยด้วยนะครับผมชอบออกบ่อยด้วยนะครับศูนย์เจ็ดเนาะอ่ะ ต่อไปครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปดนี่ก็สวยนะครับผมออกบ่อยเหมือนกันศูนย์แปดนะครับสำหรับตำนอยนะครับผมตำนอยนี้ศูนย์แปดก็ออกบ่อยเนาะนะครับใครที่ติดตามก็จะรู้นะครับผม ใครที่ติดตาม ก็จะรู้นะครับว่าฮานอยมันชอบออกไหมศูนย์แปดนะครับอ่ะ หลักเก้านะครับผมหลักเก้า เก้าห้านะครับผม หลักเก้า เก้าห้านะครับผมเก้าห้า ห้าเก้าเด้อกลับด้วยนะครับไปกลับด้วยนะนะครับผมเลขทั้งหมดมีแปดหางเน้นให้สองหางนะครับเน้นให้สองหางนะครับทั้งหมดจะมีแปดหางเนาะนะครับอ่ะตัวต่อไปครับ เก้าหกนะครับผมเก้าห้า เก้าหก สวยไหมเก้าหก นานๆจะออกทีนะครับเก้าหกทุกคนนานๆจะออกทีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราต้องดูไปตามสูตรด้วย นานๆจะออกทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องดู กับสูตรด้วยนะครับผมสูตรได้มาอย่างไงนะครับอย่าไปฝืนอย่าไปฝืนสูตรนะครับอาจารย์เคยฝืนแล้วนะครับฝืนพอฝืนปุ๊บออกปั๊บเห็นไหมนะครับเมื่อวานนี้ปกติศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์จะมีนะครับ นะฮะแต่อาจารย์ไปฝืนสูตรให้เป็นหนึ่งสอง นะครับนอยพิเศษออกหนึ่งศูนย์ซะงั้นนะครับอ่ะตัวต่อไปครับ เก้าเจ็ด นะครับผม เก้าเจ็ด นะ เก้าเจ็ด นะครับทุกคน หลักเก้านี้มาสูงเลยนะครับหลักเก้านี้มาสูงเลยนะครับอ่า ตัวต่อไปตัวสุดท้ายครับ เก้าแปด นะครับผม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะครับผม แถวบนก็ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แปดคู่แปดหางนี้จัดไปเลยนะครับ แปดคู่แปดหางนี้จัดไปเลยฮานอยสามรอบนะครับผมเนาะนะครับเน้นไปที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับเน้นไปที่นอยปกติและนอย วี ไอ พี นะครับผมส่วนนอยพิเศษใครอยากจะลุ้นก็ติดไว้เบาๆนะครับบางครั้งมันก็มานะครับผมอย่างเมื่อวานมันก็มาตัวรูดอยู่เนาะนะครับผมอ่ะต่อไปมาดู ชุดสามตัวนะครับผม ชุดสามตัวตัวแรกครับ ห้าศูนย์หกครับ ห้าศูนย์หก ตัวเน้นดูจากเลขท้ายของเลขสามตัวก็คือศูนย์หก นะครับผมเน้นศูนย์หก นะครับทุกคนอ่า ตัว สุดท้าย เดี๋ยวผมจะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับผม เวลาเอาสามตัวไปเล่นทำยังไงจะนะครับผม ถ้ามันมาสองตัวอย่างไรเราก็ถูกสามตัวแน่นอนนะครับผมนะอ่ะ สอง เก้าหกนะครับผม เน้นสองหางนี้นะครับ เน้นสองหางนี้นะครับผม ศูนย์หก ศูนย์หกกับเก้าหกนะครับผมนะ นี่คือฮานอยวันนี้นะครับผมใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ ใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับจะเข้ากลุ่ม ไอ ดี ไลน์มาก็ได้เด้อนะครับตามนี้เลย สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง นะครับนี่คือ ไอ ดี ไลน์จานเองนะครับมาขอเข้ากลุ่มกันได้ นะครับผมพูดคุยทักทายกันนะครับผมเนาะหรือกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเพิ่มเป็นเพื่อน แจ้งน้องแอดมินได้นะครับผมเนาะอ่ะเห็นไหม ไอ ดี ไลน์เห็นเนาะนะครับผม ไอ ดี ไลน์คงเห็นกันนะครับผมตามนี้เลยไม่มีแอดนะครับไม่มีแอดพิมพ์ตัวเลขมาเลย นะครับผมเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะดึงเข้ากลุ่มนะครับผมไป รับแนวทางอยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับผมอ่ะ สูตรก็ตามนี้นะครับฮานอยวันนี้นะครับสามตัวเอ้าใครจะเอาสามตัว ไปเล่นนะครับผมใครจะเอาสามตัวไปเล่น อาจารย์แนะนำแบบนี้นะครับผม ให้ลากเลยนะครับผม สมมุติว่าห้าศูนย์หก นะครับผมสมมุติว่าอาจารย์ให้ห้าศูนย์หก นะครับทุกคนก็ลากเลยนะครับลาก จากห้าศูนย์หก ถึงห้าเก้าหกนะครับผมห้าศูนย์หก ห้าหนึ่งหก ห้าสองหก ห้าสามหก นะครับผม ลากไปเรื่อยจนถึงห้าเก้าหกนะครับผม สองเก้าหก นะครับผมอย่างจานให้สองเก้าหกนะครับทุกคนก็ลากเลยนะครับผมลากสองศูนย์หก สองหนึ่งหก สองสามหก สอง เอ้ยสองศูนย์หก สองหนึ่งหก สองสองหก สองสามหก สองสี่หก ไปจนถึง สองเก้าหกนะครับผมเนาะอย่างนี้นะครับถ้าสอง ถ้าหลักร้อยกับหลักหน่วยมันมานะครับผมสมมติถ้าหลักร้อยกับหลักหน่วยมันมายังไงเราก็โดน ยังไงเราก็ปังนะครับผมเนาะนะเราจะไปเอาตรงหรือจะเอาโต๊ดจะไปเอาตรงหรือเอาโต๊ดก็ได้นะครับผมตามนี้เลยนะครับคงเข้าใจกัน เนาะอ่ะคลิปนี้นะครับผมเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะครับผมถูกผิดไม่ว่ากันนะครับผมว่ากันไปตามสูตรเนาะอ่ะปังๆทุกคนเด้อสวัสดีครับ